โอ๊ย ปวดท้องจังเลยค่ะยายจัน สงสัยยำขนมจีนแน่ๆ เลย เผ็ดมาก
ขมิ้นปวดท้องมากขนาดนี้ คงจะกินอะไรที่ไม่สะอาดเข้าไป โดยเฉพาะเชื้อ H. pylori ที่ทำให้กระเพาะอาหารอักเสบ ของเผ็ดแค่ทำให้ระคายเคืองมากขึ้นเท่านั้นแหละ เชื้อตัวนี้จะไปสร้างกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้น กระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ทำให้กระเพาะอาหารอักเสบ เป็นแผลหรือกรดไหลย้อน และอาจเป็นถึงมะเร็งกระเพาะอาหารได้เลย ทีหลังจะกินอะไรก็ต้องล้างมือก่อน กินอาหารที่สุกสะอาด กินเผ็ดให้น้อยลงหน่อย
เข้าใจแล้วค่ะยายจัน ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องขมิ้นนะคะ